สวัสดีเพื่อนๆในร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆที่กำลังติดตามผมอยู่ทั้งใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจรองเท้าฟุตบอลกันเองกันทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ผมกันนะครับ เจ้าของร้านคนเดิมนะครับ ก็ได้นำสินค้าของทางร้านมาทำการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งสินค้าที่ผมได้นำมาทำการรีวิวในวันนี้ก็คือรองเท้าที่มีชื่อรุ่นว่า Nike Mercurial Superfly นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าในรุ่นโคตรท็อปนะครับ หรือว่าตัว Top Class นั่นเองนะครับ สำหรับสีที่ผมหยิบมาทำการรีวิวในวันนี้ก็คือสีดำชมพูนะครับ ซึ่งเป็นสีค่อนข้างที่จะสวยงามฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวัสดุหลักๆที่นำมาใช้ในการทำตัวรองเท้ามีอะไรกันบ้างนะครับ วัสดุ หลักๆที่นำมาใช้นะครับก็คือจะมีอยู่สองวัสดุนะครับที่นำมาใช้ทำตัวรองเท้า วัสดุแรกก็คือวัสดุที่มีชื่อว่าเส้นใยสังเคราะห์ไฟนิสนะครับ ซึ่งเส้นใยสังเคราะห์ไฟนิสตัวนี้ก็จะถูกถักทอ ทำตัวรองเท้าทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณด้านหน้าของตัวรองเท้าไปจนถึงบริเวณ หุ่มข้อของตัวรองเท้านะครับ บริเวณหุ่มข้อตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งรองเท้าตัวนี้ก็จะถูกถักทอด้วยเส้นใยไฟนิสทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนวัสดุที่สองนะครับก็คือวัสดุที่มีชื่อว่าแผ่นฟิล์ม Nike Skin นะครับ ซึ่งแผ่นฟิล์ม Nike Skin ตัวนี้บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นแผ่นฟิล์มสีดำนะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้าก็จะเป็นแผ่นฟิล์มสีชมพูนะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้นะครับ ส่วนบริเวณหุ้มข้อตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุ เส้นใยสังเคราะห์ไฟนิสนะครับ สีชมพูนะครับ ถูกถักทอนะครับ เรามาโฟกัสกันเป็นส่วนๆเลยนะครับ เริ่มกันตั้งแต่บริเวณหน้า ด้านหน้าของตัวรองเท้าจนถึงด้านข้างนะครับ ด้านหน้าของตัวรองเท้าก็จะมีสัญลักษณ์ Nike นะครับ แล้วก็มีเส้น Nike สีชมพูนะครับ พาดยาวไปจนถึงด้านข้างนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นลายของด้านข้างของตัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็นลาย อ่า ลายเส้นด้ายอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ส่วนบริเวณด้านส้นเท้านะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Mercurial นะครับ เป็น แผ่นผ้านะครับ ติดทับอยู่นะครับ แผ่นผ้า อ่า หรือว่าแผ่น แผ่น อ่า อะไรนะ แผ่น Nike Skin เออ ติดอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีคำว่า Mercurial นะครับ สกรีนสีดำติดอยู่นะครับ ส่วนบริเวณ ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีคำว่า เอ ซี ซี ที่ย่อมาจาก All Condition Control นะครับ ติดอยู่นะครับ ที่แปลว่า รองเท้าคู่นี้สามารถ control ลูกบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ฝนตกแดดออก อากาศร้อน อากาศชื้น อากาศแฉะ ก็ยังสามารถ control ลูกบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ Nike นะครับ เป็นเส้นสีดำนะครับ ติดอยู่นะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น ลายของตัวรองเท้านะครับ ซึ่งจะมีเส้นลายของตัวรองเท้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ สินค้าที่ผมได้นำมาทำการรีวิวในตอนนี้ก็จะเป็นสินค้า ของไม่แท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ส่วนบริเวณ รูรอยเชือกรองเท้าหรือว่าลิ้นรองเท้านะครับ รองเท้าตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีลิ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือรองเท้าตัวนี้ไม่ชอบเล่นลิ้นนะครับ ไม่ชอบเล่นลิ้นก็จะไม่มีลิ้นนะครับ เชือกรองเท้าก็จะเป็นเชือกลักษณะที่เป็นลักษณะเชือกแบนนะครับ ปลายเชือกรองเท้าก็จะเป็นปลายเชือก สีชมพูอยู่ด้านปลายนะครับ มีสัญลักษณ์ไนกี้ด้วยนะครับอ่านี่จะเป็นลักษณะเชือกรองเท้า รองเท้าตัวนี้ก็จะมีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ข้างละสองรูนะครับ ก็จะสลับฟันปลานะครับ ก็จะมีรูเข้าแล้วก็รูออก รูเข้า รูออก รูเข้า รูออก รูเข้า รูออก สลับกันไปนะครับ ก็จะมีรูรอยเชือกอยู่ทั้งหมดหกคู่ด้วยกันนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นลิ้นรองเท้าตัวนี้ก็จะเป็น วัสดุไฟนิสนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ วัสดุไฟนิสตัวนี้ก็สามารถยืดได้หดได้นะครับ ผมลอง บีบๆให้ดูเห็นไหมครับอ่า ก็สามารถยืดได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ลำบากมากนะครับ เวลารีวิวด้วย มือข้างเดียวเหมือนกับ ไม่เต็มยังไงไม่รู้นะ <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวรองเท้าตัว upper ของตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับ เรามาดูชุดพื้นของตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ ชุดพื้นที่เราเห็นใสๆปิ๊งๆใสกิ้งเหมือนเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด อะไรประมาณนี้ครับ รองเท้าตัวนี้ ชุดพื้นก็จะทำมาจากวัสดุไฟเบอร์กลาสชนิดใสนะครับ ส่วนบริเวณ สามปุ่มด้านบนนะครับ ก็จะมี ก็จะมี ปุ่มอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งเป็นสีชมพูนะครับ ปุ่มก็จะเป็นปุ่มใบมีดทั้งหมดเลยนะครับ การจัดวางจัดเรียงปุ่มก็จะเป็นปุ่มในลักษณะปุ่ม เอฟ จี นะครับ ปุ่มแฟลมกาวนะครับ ซึ่งปุ่มลักษณะนี้การจัดวางลักษณะนี้ก็จะเป็น ปุ่มที่เล่นใช้สนามหญ้าปกติทั่วๆไปนะครับ ส่วนลายของพื้นด้านในนะครับ ก็จะเป็นลายตารางหมากรุกนะครับ ด้านหลังก็จะมีสี่ปุ่มใบมีดด้วยเช่นกันนะครับ ด้านตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์ไนกี้สีชมพูนะครับ ติดอยู่นะครับ ส่วนการอัด ของตัวรองเท้ากับพื้นนะครับ จะเป็นการอัดกาวด้วยความร้อนทั้งหมดนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับ สำหรับใครนะครับที่บอกว่าพี่กันครับผมกลัวซื้อของก๊อปมาแล้ว พื้นมัน ไม่ค่อยทนนะครับ ก็ปกติผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ไม่เห็น ใส่มา คู่หนึ่งก็หลายเดือนนะครับ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรเลยสำหรับพื้นไฟเบอร์กลาสตัวนี้นะครับ ถือถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ คงทนแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดพื้นของตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจรองเท้ารุ่นนี้รวมไปถึงรองเท้ารุ่นอื่นๆของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ก็สามารถ โทรมาสอบถามได้ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาแอด Facebook เข้ามา หรือว่าจะไปกดไลค์ในแฟนเพจรองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจก็ได้นะครับ ก็ทักทาย say hello กันมาได้นะครับ ยินดีมากๆที่จะได้คุยเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ